โอ๊ต พี่โอ๊ต เป็นอะไรเหรอ ทำไมดูเครียดๆล่ะ ไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่า
เปล่าไม่มีอะไรหรอก
ผู้เสียชีวิตชื่อคุณดิวครับ และทางตำรวจก็ได้หลักฐานสำคัญเป็นบัตรประชาชนของผู้ก่อเหตุครับ
ตอนนี้พี่ว่างแล้วจ้ะเดี๋ยวพี่กำลังจะไปหา เมียพี่ไปทำงานแล้ว พี่มีเวลาให้หนูทั้งวันเลย ครับ